ปลาช่อนไซโลครับ ขึ้นจิบ ช้าๆลงช้าๆ แกจิบตรงนั้นสองรอบแล้วล่ะ แต่ว่าเป็ดนักล่าเพิ่งปีนขึ้นมายังไม่ได้ เอาปืนที่สะพายอยู่หลัง มาเตรียมเลย ค่อยๆจมลงไปละ สังเกตดูก็รอบหนึ่งประมาณสัก แปดเก้านาทีแกก็ขึ้นจิบละ เหมือนแกจะไม่ตกใจอะไรเลย รอบหน้า น่าจะหงายท้องแล้วรอบหน้าเนี่ย รอดูครับรอดู มาแล้วมาแล้ว จะจิบแล้ว จิบหรือยังเนี่ย เออเหมือนจะจิบแล้วล่ะ นั่น โอ้ย แกนิ่งมากเลยโอ้แสงมาพอดีเลย ฟองอากาศขึ้นเกล็ดปิวว่อน ปลาซิวตอด <laughs> ปลาช่อนปลาช่อนไซโลครับ โอ้ มันมีมันมีกอ กอไอเนี่ย กอสลายใต้น้ำเนี่ย ที่โดน คนหาปลาถอนมาแล้วก็มาพัดมารวมกันกองอยู่ตรงเนี้ยแกไปหลบอยู่ใต้นั่นน่ะ เดาว่าสักครึ่งชั่วโมง ที่แรกแกขึ้นซ้อนๆกันเลยไม่ถึงสิบนาที ไปล่าๆนั่งอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงจนแดดออกเลย แล้วแกมาขึ้นย้ายจากตรงนั้นย้ายจากตรง วงกว้างๆตรงนั้น ขึ้นมาตรงเนี้ยห่างกันประมาณสัก สองเมตรกว่าๆมาจิบอยู่ตรงเนี้ย เห็นที่แรกนึกว่าไม่ใช่ ต้องส่องกล้องดูถึงจะเห็น อ่ะ จมลงช้าๆตรงนั้นเลย เดี๋ยวลงไปเก็บกันครับลงไปเก็บกัน ดู ดูพื้นที่บริเวณ location สักรอบหนึ่ง ฮะ อ่า มีเรือเก่าอยู่ตรงนั้น แล้วก็ พวกเศษ สาหร่ายใต้น้ำ มาลอยบังอยู่ตรงนั้นแกก็เข้าไปหลบจิบตรงนั้นตั้งครึ่งชั่วโมง ด้วยความที่แก อาจจะเบื่อบรรยากาศ <laughs> ใต้สาหร่ายก็เลยออกมาจิบข้างนอก เออ ดูกว้างๆกันหน่อยอ่าดูกว้างๆกันหน่อย เป็นทำเลที่สวยมากครับ เป็นร่องหิน ยาวมาจากข้างนอกเลย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ เป็นโขดหินทั้งหมดนะครับเป็นลานหินกว้างๆนะครับ ชาวบ้านก็ ช่วงเย็นๆชาวบ้านชอบจะมาเล่นน้ำตรงนี้กันครับ น่าจะอยู่ละ เดี๋ยวลงไปไปงม งมไม่ยากหรอกน้ำตื้นๆ แค่มีใบบัวบังเอาไว้ไม่งั้นก็คงเห็นท้องขาวๆไงอยู่ตรงนั้น โอเคโอเคครับ โอ้ ประมาณเจ็ดขีดครับไม่ถึงโล เข้า กลางแสกหน้าเลย โดนกลางแสกหน้าเลย ไม่ถึงโลครับประมาณเจ็ดขีดเนี่ย ทะลุมานี่ น่าจะไส้แต่อ่ายังไม่ตาย เข้าแสกหน้าเลย โอเค กระสุนเข้าแสกหน้าเลยครับ ลงไปงมน้ำตื้นๆน้ำแค่ประมาณเอว ปลาช่อนก็จะอยู่แบบนี้เนาะอยู่น้ำตื้นๆมีเศษกิ่งไม้มี พวกวัชพืชน้ำเยอะๆแกชอบอยู่แบบนี้ เอาละ ได้ต้มละเช้าๆ ยิงจากบน จากบนต้นดนทรีครับ ห้างบนต้นไม้ จริงๆเจอพันบอยเจอตั้งแต่รอบก่อนแล้วปลาช่อนตัวเนี้ย พันบอยบอกกิโลหนึ่งพอยิงขึ้นมาแล้วแค่เจ็ดขีด ไปสอยปลาชะโดสามกิโล อยู่ตรงนี้ก่อน ก็เลยไม่ได้คิดบัญชีกับปลาช่อน รอบนี้เป็ดนักล่าเลยเลยมาทำความสะอาด <laughs> มาปิดคลิปปลาช่อนอ๋อโอเคโอเค วิวสวยๆครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามครับกดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ มีทั้งห้างสูงมีทั้งห้างบนต้นไม้ วางโปรแกรมไว้ปีหน้าก็จะหาต้นไม้สวยๆแบบเนี้ย ทำเพิ่มอีกสักต้นสองต้นนะครับ จะได้มีจุด ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูเยอะๆคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ